ถ้ากดตรงนี้ปุ๊บมันจะเหลืองเลยนะครับ เห็นไหมครับ เขาบอกเหลืองโคตรๆนี่เหลืองอย่างนี้หรือเปล่า
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
สวัสดีครับหมูทดลองครับ ตอนนี้ <laughs> มาบางพระนะครับ แล้วก็พอดีผมมาซื้อของด้วยนะครับ เข้าบริษัทนะครับ คราวนี้เนี่ย <laughs> ผมตั้ง Google Map อยู่นะครับ จะกลับไปที่บางพระเนี่ย เอ่อหลงครับหลงมากเลยครับ ตอนนี้ไม่รู้ผมวิ่งอยู่ตรงไหน <laughs> ไม่ชินเลยนะครับ แต่ว่าเชื่อครับ เชื่อเชื่อ Google แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขับไปเรื่อยๆแล้วกัน <laughs> นี่ครับ ผมผมเขาเรียกอะไรนะ หลีกเลี่ยงทางทางบายพาสมานะครับผม อันนี้น่าจะเป็นอุตสาหกรรม อ๋อ ปิ่นทอง ปิ่นทองมันอยู่ตรงนี้เหรอครับ อืม ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับที่มา มีโซวงเซเว่นเยอะแยะไปหมดนะครับ อิตาแปะเลยนะครับ เดี๋ยวผมถึงบางพระแล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่ายอ่าวนะครับ เขาเรียกว่าอ่าวไม่รู้บึงเหรอ บันบึงแบงบอง อ่างเก็บน้ำอะครับ ของบางพระนะครับ เดี๋ยวผมถ้าถ้าผมไม่ลืมนะ เดี๋ยวผมถ่ายละกันครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันครับ ผมลงไปสักพักหนึ่งก่อนครับ น่าจะพักใหญ่ ๆ เลยนะครับผม โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ผม กลับมาสู่สภาพเดิมแล้วครับ <laughs> คุ้นเคยกับถนนแล้วนะครับผม เออลืมทักทายนะครับสวัสดีครับหมูทดลองครับ วันนี้วันที่ เมื่อวานผมได้อัพเอ่อ iPhone นะครับ เกี่ยวกับ iPhone ไปนะครับ วันนี้ผมไม่มีอะไรนะครับ พอดีผมมาชลบุรีนะครับ บางพระนะครับ มาทำงานด้วยมาซื้อของด้วยนะครับ ที่ขายที่อะไรนะ พวกเครื่องมือครับก็ขายของ เอ้ยมาซื้อของเรื่องเครื่องมือด้วยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายทำอะไรมากมายนะครับ แล้วก็คิดว่าหวังว่านะครับหวังว่าเพราะว่าเรื่อง iPhone เนี่ยผมยังไม่ได้เอ่อคือยังยังไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ยังไม่ออนไลน์นะครับ ผมอัพไปแล้ว ผมตั้งเวลาไว้แล้วก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เอ่อออนไลน์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่าคนเข้ามาดูเยอะหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมผมหวังว่ามีคนเข้ามาดูเยอะนะครับ ผมก็เลยคิดว่าวันนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรดีกว่าอะไรเงี้ยครับ ตอนแรกผมคิดว่าจะคุยเรื่องโดนัลด์ทรัมป์เหรอโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็คุยเรื่องอะไรนะที่เขาเขาคิดกันนะกับอะไรกับรถกูอะไรนั่นนะครับ แล้วก็มีมีอีกคลิปหนึ่งที่เกี่ยวกับเอ่ออะไรนะทุกคนเขาเอ่อถ่ายด้วยนะตั้งแต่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 ครับผมไม่ไว้ไว้อะไรไม่ถ่ายเลยอะไรเลยแล้วมากแล้วก็จะไม่ครับเรื่องนี้ครับแต่ก็คือมาแต่แต่มาใกล้เก็บน้ำบางพระครับนี่ครับ อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ ถ้าดูใน Google เขาเขียนว่าว่า B A N นะบันบันบางพระ ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากนะครับ สักวันหนึ่งนะครับ ผมจะเอาโดรนมาบินตรงนี้ครับ น่าจะสวยนะครับ วันนี้คนเยอะไหม อ๋อน้ำเยอะนะครับ น้ำแต่ก็คราวที่แล้วมานี่หืมยังตื้นอยู่เลยนะครับ โอ้สวยมากครับ สวยมาก เห็นหรือเปล่าครับ โอ้สวยครับ สวยมาก เราจะขึ้นเขาแล้วครับ อืมโอ้ งดงามครับ งดงาม นี่ครับ งดงามครับ โอ้สวยครับ วิวนี้แบบ สวยจริงๆ โอเค สวัสดีครับ หมูทดลองครับ กลับมาถึงกรุงเทพ บางนา กลับมาถึงบ้านแล้วครับผมอ๋อวันนี้เหนื่อยมากนะครับผม พอดีมี เอ่อสุนัขผมไปด้วยนะครับ มันก็เลยเหนื่อยเป็นเท่าตัวนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็วันนี้เอาไว้สั้นๆอย่างนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวคุณเอกอเล็กซานเดอร์ก็มาว่าว่าทำไมวันนี้สั้นจังนะครับ <laughs> เป็นบางวันครับ พอยุ่งๆเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ หรือไม่ก็เดินทางเยอะๆเนี่ยผมก็จะไม่ได้ถ่ายนะครับ คุยไปเรื่อยเปื่อยแล้วกันนะครับผมมาแทรกฝั่งนี้ครับ ก็ ที่คำถามที่ผมเจอบ่อยก็คือจอเหลืองไหมเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าจอเหลืองยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเอา ต่อจากเมื่อวานนะครับ ว่าจอเหลืองนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับ แต่ว่า ถ้าเท่าที่ผมเห็นในในเว็บหรือใน YouTube นะครับ เอ่อของเขาเนี่ยรุ่นรุ่น iOS เก่ามั้ง นะครับ ก็เลยไม่รู้ คือต้องเทียบดูดีๆนะครับ เดี๋ยวผมให้เอาไงดีอะ เนี่ยครับ คือมันจะมี อันนี้ออกมาใช่ไหมครับ ตรงเนี้ย คือคือมาเอาเครื่องมาเทียบปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าอันนี้เป็นศูนย์ อันนี้เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ของของผมเองเนี่ย สีตรงเนี้ยไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่า คือของศูนย์เขาสีดำ มั้ง ของเขาอ่ะเป็นสีขาวฟอนต์อ่ะ ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็น iOS เวอร์ชันเดียวกันหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะครับผม แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ที่ผมเดานะผมเดาเอานะครับคืออ่ะอ่ะผมให้ดูละกันนะครับปกติเนี่ยผมจะไว้ความสะอาด <laughs> ไม่ให้สะอาดสว่างนะครับผมก็จะอยู่ประมาณเนี่ยครับ น้อยมากนะครับผมจะปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ ถ้าอย่างนี้มันก็จะขาวสว่างเลยนะครับผมก็เลยไม่ชอบนะครับแสบตาด้วยนะครับอีกเรื่องนึงครับผมไม่แน่ใจว่า น้องเขากดตรงนี้หรือเปล่านะครับถ้ากดตรงนี้ปุ๊บมันจะเหลืองเลยนะครับเห็นไหมครับ เขาบอกเหลืองโคตรๆนี่เหลืองอย่างนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะครับผม ผมเดาเอานะถ้ากดอย่างเงี้ย นะครับมันก็จะเหลืองนะครับกดอย่างนี้มันก็จะขาวนะครับผม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่น้องเขาคอมเมนต์มาน่าจะสองรอบแล้วมั้งเรื่องเขาบอกว่าดู YouTube ไม่ได้นะครับ YouTube บางทีถ้าไม่ได้อัปเดตบ่อยๆเนี่ย ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมจะอัปเดตตลอดนะครับ จะมีปัญหานะครับจะดูไม่ได้สมมุติว่าถ้าต่อ Wi-Fi อาจจะดูได้ บางทีเป็น สามจี หรือ สี่จี อาจจะดูไม่ได้อย่างนี้ก็ได้นะครับมันมันอยู่ที่ setting ด้วยนะครับผม น้องลองดูที่ setting ก่อนนะครับหนึ่งนะครับสองไม่ได้อัปเดตนะครับไม่ได้อัปเดต สามเหตุผลที่ไม่ได้อัปเดตนี้ผมไม่แน่ใจครับว่า jailbreak อยู่หรือเปล่านะครับถ้า jailbreak อยู่เนี่ย iOS ก็อัปเดตไม่ได้ถูกไหมครับ แล้วก็ อะไรต่างๆที่ มันอัปเดตสมมุติว่า iOS อัปเดตปุ๊บเนี่ย แอปมันก็จะอัปเดตตาม ตามตาม iOS เนี่ยก็จะไม่ได้อัปเดตแล้วมันจะติดขัดก็คือเหมือนกับว่าเขาไม่คือมันมันมันดูไม่ได้อะ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงเข้าใจปะเข้าใจที่ผมพูดนะครับลองดูครับผมเนี่ยครับผมใช้มาทั้งวันที่ที่ผมบอกว่าแบตมันอึดนะครับ นะครับ เอ่อเล่น ไลน์ เล่น Facebook นะครับแต่ไม่ได้เล่นเกมนะครับอันนี้ผมไม่ได้ชาร์จเลยนะครับไม่ได้ชาร์จเลยเนี่ยยังเหลืออยู่นะครับทั้งวันเลยวันนี้นะครับ ชาร์จตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็ตอนเช้าผมถอดปุ๊บแล้วก็ผมก็ไปเลยนะครับแล้วก็กลับมาใช้ Google Map อะไรต่างๆนะครับก็ ประมาณนี้ครับยังเหลืออยู่นะครับเดี๋ยวผมต้องชาร์จแล้วนะครับโอเคพอหรือยังยังหรือเปล่าน่าจะน่าจะยาวแล้วนะน่าจะยาวแล้ว นะครับผมอ๋อนาฬิกาผมซ่อมเสร็จแล้วนะครับผมลองลงใน Twitter ไว้นะครับ ก็เอากาวตาช้างมา <laughs> สรุปก็ต้องเอากาวตาช้างนะครับ มาแปะแล้วก็แล้วก็ สายเนี่ยใน Amazon ญี่ปุ่นมีขายนะครับประมาณเท่าไหร่วะ สองพัน เยน สามพัน เยนอ่ะผมไม่แน่ใจผมอาจจะสั่งซื้อทางด้านอินเทอร์เน็ตดูครับ แต่ไม่รู้ว่าค่าขนส่งมันจะแพงหรือเปล่านะแต่น่าจะเบานะครับน่าจะเบาน่าจะไม่มีปัญหานะครับก็ขอบคุณมากสำหรับคนที่ดู iPhone ของเมื่อวานนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมเม้นมาได้เลยครับ เม้นมาได้นะครับ เม้นมาถามนู่นถามนี้ได้นะครับ คอมเมนต์ที่ผมค้างๆอยู่มีอีกไหมนะ ที่น้องๆเขาถามบ้างอะไรบ้างเนี่ย นะครับ เดี๋ยวไว้คุยอ๋อ ก็ไม่เอาดีกว่า โอเค วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งกับหมูทดลองครับ อัปเดตทุกวันนะครับ อย่าลืม ถ้า อยากคอมเมนต์ก็เมนต์ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมยกนิ้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมูทดลองนะครับ น่าจะอันนี้หน้าจอเล็กๆ แล้วก็ข้างบนเนี้ยมันจะมีหน้าผมอยู่นะครับ หน้าจอ แล้วก็กด subscribe ได้เลย มันจะอยู่ฝั่งไหนนะ ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ไม่แน่ใจนะครับ ฝั่งนี้แน่ <laughs> จะมีวิดีโอของเมื่อวานอยู่นะครับ เอาไว้ดูแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย